การเมืองจังหวัดพิจิตรคึกคัก อดีตสสวินัย ภัทรประสิทธิ์ ได้ฤกษ์วันดีเปิดที่ทำการสาขาพรรคภูมิใจไทย สาขาตะพานหิน เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายวินัย ภัทรประสิทธิ์ ว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิจิตร พรรคภูมิใจไทย เขตเลือกตั้งที่สอง ได้ฤกษ์วันดีเปิดศูนย์ประสานงานที่ทำการพรรคภูมิใจไทยจังหวัดพิจิตร เขตเลือกตั้งที่สอง บริเวณอาคารพาณิชย์เลขที่ ห้าสิบห้าทับหนึ่ง ถนนชมธีระเวช อำเภอตะพานหินโดยในช่วงเช้าประกอบพิธีทำบุญถวายภัตตาหารพระสงฆ์ เจริญพระพุทธมนต์เจิมแผ่นป้ายเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยมีญาติมิตรและผู้ให้การสนับสนุนพรรคภูมิใจไทย นำกระเช้าดอกไม้มาร่วมแสดงความยินดี และให้กำลังใจในพิธีเปิดที่ทำการสาขาพรรคจำนวนมาก ในโอกาสนี้นายสิริวัฒน์ขจรประสาทอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย ว่าที่ผู้สมัครสสเขตเลือกตั้งที่สามจังหวัดพิจิตร มาร่วมแสดงความยินดีในครั้งนี้ด้วยสำหรับนายวินัย ภัทรประสิทธิ์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง จบการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนอำนวยศิลป์ จบปริญญาตรีสาขาเศรษฐศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยรามคำแหง จบปริญญาโทสาขา เอ็ม บี เอ Armstrong University ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งนายวินัย ภัทรประสิทธิ์กล่าวว่าตนเองมีความมั่นใจในการลงสมัครชิงเก้าอี้ สสจังหวัดพิจิตรเขตเลือกตั้งที่สอง ที่คาดว่าการเลือกตั้งจะมีขึ้นในระยะเวลาอันใกล้นี้ และที่ผ่านมาได้ลงพื้นที่ใกล้ชิดกับประชาชนมาโดยตลอด รวมถึงนโยบายพรรคที่โดนใจประชาชน จึงอาสามารับใช้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพิจิตร และเป็นกระบอกเสียงแทนพี่น้องประชาชนในสภาผู้แทนราษฎร
ก็จริงๆแล้วเป็นสำนักงานของผมเองนะ นะครับแล้วก็ เนื่องจากเป็นพื้นที่เขตสองก็เลยมาตั้งสำนักงานอยู่ที่ ตะพานหิน นะครับก็ก็เปิดดำเนินการมาได้ นานแล้วครับ นะครับแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นเลิกเลิกดียามดี ครับก็ได้มาทำทำบุญนะครับก็ว่าทำบุญแล้วก็เปิด สำนักงานของผม นะครับวันนี้ก็เชิญแขกผู้มีเกียรติมาร่วมงานด้วยนะครับก็การทำงานก็คง ลงพื้นที่ไปเรื่อยๆสำหรับส่วนตัวเองเนี่ยก็มีความมั่นใจแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนนะครับ ว่า มีผู้สมัครคนไหนบ้างอะไรบ้างนะครับที่จะพิจารณาในการ เลือกนะครับซึ่งผมก็ถือว่าเป็น คนหนึ่งที่เสนอตัวมารับใช้นะครับพี่น้อง ชาวพิจิตรเขตสองนะครับซึ่งประกอบด้วยอำเภอตะพานหินสักเหล็กวังไสภูนทับคล้อและกระดงเจริญครับ ก็ก็ต้องฝากพรรคภูมิใจไทยนะครับ นะครับแล้วก็ผู้สมัครของผมทั้งสามเขตนะครับ ภัทรพงศ์ภัทรประสิทธิ์ นะครับกำนันน็อตนะครับซึ่งเป็นหลานชายผมนะครับลงพื้นที่เขตหนึ่ง ตัวผมเองวินัยภัทรประสิทธิ์นะครับ ลงพื้นที่เขตสองแล้วก็สสศิริวัฒน์ขจรประธาน ลงพื้นที่เขตสามก็ฝากฝากทั้งสามคนนะครับในการพิจารณาเรื่องการเลือกตั้งขอบคุณครับ
ทีมข่าว Phichit Live News รายงาน